ก็หลังจาก สำเร็จ นักศึกษา ไม่ใช่ <laughs> นักเรียนพลตำรวจนะครับปี 2546 ก็มาถึงช่วงที่ต้องเลือก ตำแหน่งเนาะไปลง เกาะช้างผมเลือกเกาะช้างให้ตายปีหาตัวไหนไม่รู้ โดนใจผมไปเลือกแล้ว พ่ออีแม่เว้ย ไม่เคยไปขนาดนั้น ทุ่มหนึ่ง ปิดหมดเลย ไม่มีไฟสักดวง ให้ตาย สวรรค์ชัดๆ <laughs> จะอยู่ปีแรก ก็ยังมีดีอยู่เนาะยังมีธรรมชาติ ให้ได้ ทัศนา เป็นอะไรที่แปลกตาไม่เคยได้พบได้เห็นนะบ้านผมก็จะมีแต่วัวแต่ควาย นะครับ น้ำ เยอะๆที่มีน้ำเยอะๆขังเยอะๆเป็นเขื่อน อะไรประมาณนั้น ไม่ค่อยได้เคยได้สัมผัส ความเค็มของน้ำทะเล นะครับ นี่เราอยากให้ทัศนา เดี๋ยวเพลงนี้ขึ้น ในความเงียบเหงา เกาะช้าง เราเรื่องราวที่เคยได้ไป ทะเลกว้างใหญ่ไหลมารวมกัน หาดทรายขาวบางฟ้าตะวันแผ่นดินที่นั้น สวรรค์บนดิน มี ทะเลล้อมล้อมถูกตีกรอบห่างจากแผ่นดิน โอ้หนุ่มสาวผู้มาเดินกินนกเธอโบยบินสู่แดนเกาะช้าง หันหน้าก็ออกทะเล หันหลัง เจอภูเขา สุขใจจริงโน้เจ้าภูเขาทะเลและธรรมชาติ ทะเลในวันนี้ดูสวยดีดังจินตกรรม ดังภาพในความฝันที่ใจวาดหวังได้ชิดชมเชย สาวเอ๋ยตากลมผมยาวผิวขาวขาวเจ้าจากเมืองใหญ่ เที่ยวชมธรรมชาติเรื่อยไปเกาะช้างอำไพดังไข่นกเอเชียที่น้ำตก คลองคู แม่โฉมพระทูไม่เคยว่ายเล่น ที่ทานมะยมช่างชุ่มช่ำเย็น น้องเมื่อเย็นคงชุ่มช่ำใจ น้องเมื่อเย็นคงชุ่มช่ำใจ ทะเล ในวันนี้ช่างดูสวยดีเหมือนจินตกรรม ดังภาพในความฝันที่ใจวาดหวังได้ชิดชมเชยแม่สาวเอ๋ยเจ้าตากลมผมยาวและผิวขาวขาวเจ้าจากเมืองใหญ่ เที่ยวชมธรรมชาติเรื่อยไปเกาะช้างอำไพดังไข่นกเอเชียที่น้ำตก คลองพลู แม่โฉมพระทูไม่เคยว่ายเล่น ทานมะยมเจ้าช่างชุ่มช่ำเย็น น้องเย็นคงชุ่มช่ำใจ น้องเย็นคงชุ่มช่ำใจ เมื่อหันหน้ากลับสู่แผ่นดิน แม่ชมยุพินอย่าหลงลืมใคร เกาะช้างจะยังคงอำไพ ที่เจ้าทิ้งไว้ เพียงรอยยิ้มมา